ค่ะ วันนี้อยู่พนมเพ็ชรฟาร์มอยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็อยู่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงหญ้า แล้วก็วันนี้ทดสอบระบบน้ำ เดี๋ยวต้องค่อยๆเดินเพื่อที่ภาพจะได้ไม่สั่นนะคะ ตอนนี้เปิด submerse แล้วนะคะ เปิดปั๊ม submerse ต่อกับท่อบาดาล ซึ่งมันจะอยู่แปลงบนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงหญ้าของเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้รับชมหนึ่งท่านนะคะ วันนี้เราก็มาไลฟ์สดให้ดู นี่ค่ะ น้ำจะไหลออกสองทางค่ะตอนนี้ เรากำลังต่อ เดี๋ยวเราก็มาพักน้ำไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปให้เดินไปให้ดูด้านโน้นนะคะ ซึ่งเราต่อท่อไว้ สวัสดีผู้รับชมท่านนะคะ ในช่องพนมเพ็ชรฟาร์ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบระบบการจ่ายน้ำแบบปล่อยไหลตามท่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปให้ดูท่อสีเทาตรงนู้นเนาะ เพื่อที่จะลงแปลงนาหญ้าแพงโกล่านะครับ ตัวนี้เป็นยังไงก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะสูบน้ำจากทางฝั่งนู้นนะครับ สูบเสร็จแล้วก็ปล่อยลงนาโดยตรงเลยใช้รถไถนาสูบเนาะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมาเจาะน้ำบาดาลทางนี้แล้วก็ทำเป็น submerse นะครับ submerse สองตัวนะครับ ตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยครับเป็น submerse ขนาด 3 นิ้วนะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าครับ การจ่ายนี่เราจะไม่ได้จ่ายลงท่อโดยตรงนะครับ ตอนนี้เราจะมาจ่ายลงนี่ครับเนี่ยตัวนี้บ่อดินมันเป็นบ่อดินเก่านะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งขอบบ่อที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูขอบบ่อนะครับ นี่ครับมัน
ต้องเดินช้าๆนะคะจะได้ไม่สั่น
จะเป็น โอเคเนี่ยมันจะเป็นขอบบ่อเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ จะมีใบไม้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทดสอบนะครับเดินสายไฟเสร็จแล้วล่ะครับ มาทดสอบว่าหลังจากที่เราปล่อยน้ำตรงนู้นนะครับที่ให้ดูตะกี้นี้นะครับ ตรงมุมนู้นนะครับ สองที่เลยนะครับ จากบาดาลสองบ่อเลยลงไปในบ่อตรงนี้แหละครับบ่อเก่าแล้วเนี่ย เป็นบ่อไม่ใหญ่ครับบ่อเล็กนะครับ แต่ขอบบ่อน่าจะสูงใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ให้รถแบ็คโฮไปขุดตรงมุมตรงนู้นนะครับ แล้วก็เอาท่อขนาด 8 นิ้วใส่เข้าไปแล้วก็ฝังนะครับ ฝังท่อ เพื่อที่จะให้ระดับน้ำในบ่อเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปตรง ท่อสีเทาตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะไหลเข้าไปในนาหญ้าต่อไปนะครับ ตัว submerse เราก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก เพราะว่า ไม่ต้องสูบน้ำไปไกลหรือสูบน้ำไปสูงนะครับ แค่สูบน้ำเข้าไปในบ่อเนี้ยก็พอแล้วนะครับ ซึ่งบ่อนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อพักน้ำเนาะครับผมเป็นบ่อพักน้ำ พอความสูงมันสูงขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะสามารถไหลเข้าไปในท่อนั้นนะครับ ไหลไปไกลเหมือนกันนะครับ ประมาณ หลายร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้ประมาณสัก400 เมตรนะครับ ที่ดูคร่าวๆนะครับ นอกจากจะเป็นนาหญ้าแพงโกล่าตรงนี้แล้วนะครับ ก็ตรงปลายนาทางด้านนู้นนะเลยคลองทางนู้นก็คุณลุงเขาก็มีการขุดไปเพื่อที่จะเป็นนาคุณลุงอีก ที่หนึ่งนะครับ คือข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับ ข้อดีของระบบนี้ก็คือ หนึ่งเราไม่ต้องใช้น้ำมันดีเซลในการสูบแล้วนะครับ จะเป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะประหยัดตังกว่านะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเหนื่อยในการปัดเครื่องนะครับ ปั่นเครื่องสตาร์ทตอนสตาร์ทเครื่องดีเซลนะครับเพราะเมื่อก่อนเป็นเครื่องรถไถต้องสตาร์ทยากนะครับ ตอนนี้ยกคัทเอาท์ได้เลยนะครับ ปิดเปิดได้เลยตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แรงดันก็ไม่ต้องใช้มากนะครับ ถึงจะเป็น submerse แต่ก็แค่สูบลงในบ่อนี้แค่นั้นเองแล้วมันก็ไหลไปของมันเองนะครับ เราอยากใช้น้ำตรงไหนเราก็ จะมี3ทางนะครับโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินที่ฝังท่อไว้แล้วก็เปิดเอาตรงนั้นเลยนะครับ แปลงไหนแปลงไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะเปิดตรงไหนนะครับ แล้วยังสามารถต่อไปนาแปลงอื่นที่อยู่ปลายสายทางด้านนู้นนะครับไกลๆนู้นก็คือต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ตามใจเราเลย แต่ต้องดูระดับน้ำตรงที่เรายืนตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต่อไปไกลมากเนี่ย ทางด้านปลายด้านนู้นมันอาจจะสูงขึ้นนะครับ น้ำอาจจะไหลไม่ดีนะครับ เราต้องมาดูด้วยว่าน้ำมันจะล้นขอบที่เรายืนนี่ไหมขอบบ่อเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีการล้น นะครับ ก็คือไหลไม่ทันนะครับ อาจจะต้องใช้เป็นระบบลูกลอยนะครับ คือถ้าจะล้น ก็จะให้ปั๊มตัดก่อนนะครับ submerse ตัดก่อน เพื่อให้น้ำไหลทัน พอน้ำไหลทันได้ระดับที่เราต้องการแล้วก็ค่อย ให้ตัวลูกลอยไฟฟ้าเนี่ย เปิดปิดอัตโนมัติอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนต้องการแรงดันน้ำสูงๆก็ อาจจะก่อเป็นบ่อคอนกรีตนะครับบ่อคอนกรีต นะฮะบ่อคอนกรีตมาไว้ใกล้ๆไอ้ตัว submerse นี่เลยนะครับ ตรงข้างบนขอบบ่อนี่แหละก่อให้สูงๆขึ้นมานะครับ สักประมาณ 2-3 เมตร แล้วก็สูบน้ำจาก submerse เนี่ย ขึ้นมาที่บ่อคอนกรีตสูงๆนี่เลยนะครับ แล้วก็จ่ายเข้านาเลยนะครับ ตัวนี้จะได้แรงดันสูงกว่านะครับ แรงดันสูงกว่าขอบนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นการยุ่งยากและสิ้นเปลืองงบประมาณอีกรอบนึงนะ ดังนั้นเนี่ย เราเอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับ ลองทดสอบดูก่อนว่าบ่อนี้ใช้งานได้ดีไหม ถ้าใช้งานได้ดีก็โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะได้มีโอกาสพาไปดูตรงจุดปล่อยน้ำที่อยู่กลางแปลงหญ้าที่มีท่อโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ ตรงนั้น วันนี้เรามีกำหนดตัดหญ้าแล้วก็ม้วนส่งฟาร์มด้วยนะครับ เราอาจจะได้มีโอกาสไปถ่ายฝั่งโน้นครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสองท่านนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชม เดี๋ยวตอนนี้ให้ไปดูตรงโน้นก่อนนะคะ แปลงหญ้าแล้วก็ท่อที่เราต่อไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ดูเบื้องหลังตรงนี้นะคะ ระหว่างรอนะคะ จะดูที่เราต่อท่อ 8 นิ้วผ่านแปลงหญ้าเอาไว้ อันนี้ค่ะ นี่คือแปลงหญ้าแปลงบนของเรา ส่วนท่อคือตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือแปลงหญ้านะคะ อันนี้เป็นแปลงด้านบนที่ติดกับบ่อบาดาลระบบน้ำที่ซึ่งเราต่อใหม่ ค่ะ ตอนนี้หญ้าสวยๆกำลังสวยค่ะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ต้องการท่อนพันธุ์หรือว่าเป็นหญ้าสดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดิมนะคะ 062-361-5989 ค่ะ 062-361-5989 เหมือนเดิมค่ะ เบอร์เดิม วันนี้เราจะทดสอบระบบน้ำแล้วก็ถ่ายเป็นภาพให้ดูไปคร่าวๆก่อนนะคะว่าแปลงหญ้าของพนมเพ็ชรฟาร์มของเราเนี่ยใช้แบบไหนบ้าง แต่ก่อนก็ใช้แบบเป็นนาข้าวอะค่ะ ราดแต่ช่วงนี้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ โดยคุณลุงจะฝังท่อผ่านไปถึงตรงนู้นนะคะ ปลายทางโน้นจะไปเชื่อมต่อกับแปลงนาข้าวอีกด้านหนึ่ง ซึ่งนาหญ้าเราก็จะได้ใช้ด้วยนะคะ กลับไปทางนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไลฟ์ใหม่นะคะ จะถ่ายมาให้ดูใหม่ วันนี้ก็จะมีการตัดหญ้าด้วย ตัดหญ้าสด ตัดหญ้าม้วนสดให้ฟาร์มประจำฟาร์มควายค่ะ ให้น้องควายกิน
เดี๋ยวพามาดู ความแรงของน้ำ
เดี๋ยวพี่ทิพย์ปุ้ยของเราจะพาไปดูแรงดันของน้ำ
หลายคนอาจจะสงสัยว่า submerse ขนาด3แรงม้าเนี่ย มันกินไฟประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมัน จะแรงขนาดไหนนะครับตอนนี้เป็นเขตอำเภอมโนรมนะเจาะลงไปลึกประมาณ 35-36 เมตรนะครับ แล้วก็ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูความแรงของน้ำเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้ว นี่ข้างบน นะ นี่คือความแรงของน้ำครับ
เห็นไหมคะ
มันก็จะไหลเต็มท่อ อันนี้ท่อขนาด3นิ้วนะฮะ3นิ้ว นี่ดูตรงนี้นี่3นิ้วนี่ เป็นท่อขนาด3นิ้วนะครับ3นิ้ว
ขนาด3นิ้ว
ก็ออกมา3นิ้วนี่แหละก็เป็นข้องอ3นิ้วธรรมดานะครับเป็นท่อ3นิ้ว อันนี้คือมันนะครับ
เดี๋ยว
นี่คือความแรงของมันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ submerse รุ่นนี้นะครับ
ให้ดูชัดๆ อือฮึ
แล้วก็เปิด2บ่อพร้อมกันบริเวณนี้นะครับ
อ๋อตอนนี้เราเปิดสองบ่อใช่ไหมอือฮึ
สองบ่อพร้อมกันนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปขยับไปในตรงนั้น
คะ
ตอนนี้ก็จะเดินตัวนี้จะมองง่ายหน่อยตัวนี้ก็จะมองเห็นอีกแบบนึงนะครับ
ค่ะ โอเค
หลายคนถามว่ามันใช้ไฟเยอะไหมตัวนี้เป็น220โวลต์นะครับเป็น เคยวัด วันก่อนนะครับ วัดความแรงของกระแสไฟอยู่ที่12แอมป์นะครับ ตัวนี้12แอมป์ก็คือ 2.6 หน่วยต่อชั่วโมงก็ตีประมาณค่าไฟชั่วโมงละ10บาทพอดีนะครับ
อือฮึ
ตัวนี้ชั่วโมงละ10บาทพอดี ซึ่งถือว่าถูกกว่าน้ำมันเบนซินถูกกว่าน้ำมันดีเซลแน่นอนนะครับ สำหรับน้ำที่แรงเท่าที่ให้ดูเมื่อกี้นี้เนี่ย
นะคะ
ครับผม ก็ถือว่าชั่วโมงละ10บาท สมมติเราสูบ24ชั่วโมงก็240บาทก็โอเคเลยเนาะ
ค่ะ
4-5 ไร่เนี่ยสบายๆนะครับ ถ้าทำนานะนาหญ้าหรือนาข้าวเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยสบายๆครับค่าไฟ240บาทก็โอเคนะถือว่าโอเคเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเป็น ดูบ่อนี้กันไหม
เดี๋ยวไปดูบ่อโน้นค่ะ ดูอีกบ่อหนึ่ง
เสมอรุ่นเดียวกันนะ
เสมอรุ่นเดียวกัน
เสมอตัวนี้กับตัวนั้นเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
แต่อยู่ห่างกันแค่นี้นะครับ
อ่าฮะ
หลายคนอยาก จะเห็นว่าน้ำมันพุ่งไปไกลขนาดไหนนี่คือท่อขนาด3 นิ้วเนาะ ตัวนี้เอาท่อ4 นิ้วครอบไปเฉยๆนะครับ
อ่า
เอาท่อ4 นิ้วครอบไปเฉยๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นท่อ3 นิ้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งตัวนู้นเนาะจะเนี่ยไปนั่งถ่ายกล้องตัวนู้นน่ะ
อ่า
จะเห็นว่าน้ำมันไปได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวจะถอดให้ดู
ค่ะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าน้ำไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ โอ้โห น้ำราดมาก
โอเค
ค่ะ <laughs> น้ำแรงค่ะ ถ้างั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปไปก่อนดีไหมคะพี่ เดี๋ยวค่อยมา พี่มีอะไรเสริมไหม เราค่อยมาไลฟ์อีกช่วงหนึ่ง ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นละ
อ๋อยัง
เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าแล้วก็ไปดูตรงที่ เปิดน้ำนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้น้ำไปถึงไหนแล้วเนาะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะปิดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมา ไลฟ์อีกช่วงหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป
ตอนนี้น้ำเริ่มจะไหลช้าแล้ว เพราะว่าทางโน้นเริ่มจะไป
อ๋อมันเต็มท่อแล้วนะคะเนี่ย
ไกลแล้ว เริ่มจะเต็มท่อแล้วพี่กบ
นี่ค่ะมีน้ำตรงนี้นะคะ อืม โอเค เมื่อกี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆตรงนี้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้ากันต่อ
มีปลาช่อนด้วย ลูกปลาช่อน
น้ำจากตรงนี้
การที่มันสูงขึ้นมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ
ไอ้ พวกเศษพวกนี้ก็จะได้ลอยขึ้นมาข้างบนมั่ง จะไม่ตัน
ถ้าเรามีเวลาเราก็มา
เอากระชอนมาตักออก
เอาช้อนออกได้ค่ะ ไม่มีปลาเนอะ เดี๋ยวเรามีโครงการว่าอยากจะมาปล่อยปลาด้วยนะเนี่ย หรือไม่เราอาจจะขุด เป็นร่องยาวๆเพื่อปล่อยปลา ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำได้ไหล มาในท่อ 8 นิ้วของเราแล้ว ตลอดระยะความยาวของแปลงหญ้า ไปชนแปลงนาข้าวด้านโน้นค่ะ นู่นไกลๆเดี๋ยวจะซูมให้ดู เราเชื่อมผ่านเชื่อมต่อ เรา ท่ออันนี้ใช้ทั้งแปลงหญ้าของเราแล้วก็แปลงนาข้าวของคุณลุง ด้านโน้นนะคะ คุณลุงคุณป้าด้านโน้นเลย อ่ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูผลว่าระดับน้ำจะสูงขนาดไหนแล้วไหลไปทางนู้นเร็วไหม
ค่ะ เราต้องไปดูที่ปลายด้วยใช่ไหมคะ
โอเคอันนี้โอเคแล้วล่ะ หาปลามาปล่อยได้เลย
<laughs> หาปลาปล่อยได้เลย
ตอนนี้ก็มีปลาหลายอย่างอยู่นะแต่มันตัวยังไม่โตเท่าไหร่
อือฮึ
เมื่อก่อนน้ำมันน้อย เมื่อก่อนไม่ได้ใช้งาน
คือไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ น่าจะเกือบ10 ปี บ่อนี้แล้วก็เริ่มรื้อใช้ใหม่
ต่อไปคงได้มาเดินมาดูบ่อยๆ
ค่อยๆ อ่าฮะ ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวไปตัดหญ้ากัน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะอีกสักครู่นะคะ ครู่ใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมชมอีกทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าแปลงโน้นค่ะ เราจะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ